บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจแห่งความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ้าวยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ้าว
ค่ะวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เราเอาไวนิลมาลง เอาต้นไม้ซื้อต้นไม้เอาหินมาลง ค่ะ เนี่ยทีนี้เดี๋ยวจะมาเห็นบรรยากาศสวนหน้าคณะนิเทศไหมคะ สวยงามไหมเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คนสวน เรามีคนสวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คนสวนนะคะ วันนั้นทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ วันที่เรามาจัดของคณะนิเทศนะคะ ก็จัดสวนด้านหน้าของคณะเราอย่างเรียบร้อยค่ะ
โรยหินค่ะ
ค่ะ นี่คือโรยหินอย่างแบบสวยงามมากค่ะ
เป็นพวกนี้เป็นใช้แรงงาน อันนี้ก็เป็นคนสวนของเราเหมือนกันค่ะ มือเลอะดินปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะ ทำอะไรบ้างคะวันนั้น
เป็นเด็กก่อสร้างค่ะ ตอกไม้ตอกตะปูนะคะ
วันนี้เป็นช่างภาพด้วยหรือเป็นแรงงาน
เป็นแรงงาน เกือบจะต่างด้าว
ครับแล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าเต็นท์คณะเอ่อมหาวิทยาลัย
โอเค มันแบบไอ้เนี่ย
ครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็ยืนอยู่หน้าเอ่อ <laughs> ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ยืนอยู่หน้ามหาวิทยาลัย